ฮัลโหล
ฉันอยู่ประตูท่าแพนายอยู่ไหน
ฉันอยู่หน้าบริษัทเวลาChannel อยากได้โทรศัพท์ก็มาเอาเองนะ หลงออกรถ
ฮะ เราจะรอเจ้าของโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอครับบอส
ฉันบอกเมื่อไหร่ว่าจะรอเจ้าของโทรศัพท์
แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะครับ
แกล้งคนอ่ะ นายอยากไปไหนก็ไปเลย
เชิญครับ
ฉันประชุมประมาณ2 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวนายไปรอฉันที่ร้านกาแฟแถวนี้ ถ้าฉันประชุมเสร็จแล้วฉันจะโทรหา
ครับบอส ไม่ใช่ของผมดังนะครับ
โทรศัพท์ฉันอยู่ที่แกใช่ไหม
ฉัน
ฉันจะบอกให้นะ ในโทรศัพท์ฉันมีข้อมูลสำคัญ ถ้าไม่อยากให้ฉันแจ้งความ ก็รีบส่งโทรศัพท์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ
ฉันอยู่ประตูท่าแพ เร็วๆล่ะ ฉันรออยู่
ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย บอสครับ ผมว่าเราอย่าไปสนใจดีกว่าครับ ทิ้งไว้ตรงที่เดิมอ่ะดีแล้วครับ
ช่างเถอะ เจ้าของเครื่องเขาคงตกใจอยู่ เดี๋ยวนายโทรศัพท์ไปคืนเจ้าของเครื่องนะ แล้วกลับมารับฉัน
ครับ ฮัลโหลครับ
ฉันประชุมเสร็จแล้วนะ นายอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังรอเจ้าของโทรศัพท์อยู่ครับ
นายมัวไปทำอะไรอยู่เนี่ย แค่โทรศัพท์ไปคืนแค่เนี้ย2 ชั่วโมงยังไม่เสร็จอีก
บอสครับ เรื่องเนี้ยจะโทษผมฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับ
สวย สวยมากเลย
ฮัลโหล ผมเอาโทรศัพท์มาคืนคุณแล้ว ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฉันกำลังยุ่งอยู่ รอฉันแป๊บหนึ่งนะ
อะไรวะ
เอฟของต่อดีกว่า สวยอะสวยมากเลย โทรมาอีกละ
คุณจะมาไหม ถ้าไม่มาผมจะโยนโทรศัพท์ทิ้งแล้วนะ
เก่งจริงนายก็โยนทิ้งสิ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะ นายเก็บโทรศัพท์ฉันได้ นายก็มีหน้าที่ดูแลรักษาโทรศัพท์ฉัน ถ้าเกิดโทรศัพท์ฉันหายขึ้นมา นายต้องรับผิดชอบรู้ไหม ถ้านายรอไม่ไหว นายก็เอามาคืนฉันที่วัดพระสิทธิ์
อะไรวะ ทำไมต้องมาเจอคนแบบนี้ด้วยวะ ผมบอกบอสแล้วว่าเราไม่ต้องไปยุ่ง บอสก็ยังจะให้ผมเอาโทรศัพท์ไปคืนเขาอีก ดูสิ เจอคนนิสัยแย่ขนาดไหน
พอเถอะพอเถอะเอาเป็นว่าฉันขอโทษนายก็แล้วกันนะ
บอสดูสิครับ เขาโทรมาอีกแล้ว
ฮัลโหล
ฉันอยู่ประตูท่าแพนายอยู่ไหน
ฉันอยู่หน้าบริษัทเวลาChannel อยากได้โทรศัพท์ก็มาเอาเองนะหลงออกรถ
ฮะ เราจะรอเจ้าของโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอครับบอส
ฉันบอกเมื่อไหร่ว่าจะรอเจ้าของโทรศัพท์
แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะครับ
แกล้งคนอ่ะนายอยากไปไหนก็ไปเลย
ได้ครับบอส
ฮัลโหล ฉันมาถึงแล้ว คุณอยู่ไหน
ฉันอยู่วัดพระสิงห์ รีบมาเร็วๆนะ ฉันมีเวลารอไม่นาน
ฮะ อะไรวะเนี่ย
ปะสถานีต่อไป
ครับ
ฮัลโหล
คุณอยู่ไหนเนี่ย ฉันมาถึงวัดพระสิงห์แล้วนะ
ฉันอยู่วัดเจดีย์หลวง รีบมานะ
ฮะ
ปะ เราไปประตูท่าแพกัน
ครับ
ฮัลโหล หนูถึงวัดเจดีย์หลวงแล้ว พี่อยู่ไหนคะ
อ๋อ ฉันอยู่ประตูท่าแพ
ฮะ หนูผิดไปแล้วค่ะ
เอ้า ผิดตรงไหนเหรอ
ผิดตรงที่ไม่น่าทำให้พวกพี่เสียเวลา และก็ไม่ควรทำให้พวกพี่มารอหนู หนูผิดไปแล้วค่ะ พี่ยกโทษให้หนูนะ
รู้ตัวเองว่าผิดก็ดีละ
แล้วโทรศัพท์ของหนูล่ะ ขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะแน่